วันพ่อแห่งชาติ พุทธศักราช 2554 พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 ได้ให้ความหมายของคำว่า พ่อ ไว้ดังนี้ พ่อ หมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก หรือคำที่ลูกเรียกผู้ชายที่ให้กำเนิดตน ในทางพระพุทธศาสนาได้ให้ความหมายของคำว่า พ่อ หมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก มีใช้หลายคำ เช่น บิดา ชนก สามี เป็นต้น
นอนเถิดนะ เจ้าตัวดี
วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือวันพ่อแห่งชาติ มีความเป็นมาของวันสำคัญ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น นครบอสตัน สหรัฐอเมริกา โดยนายแพทย์วิทมอล เป็นผู้ถวายการประสูติ
1 และ 2
กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันพ่อแห่งชาตินี้ 1. ในวันพ่อแห่งชาติ เราควรประดับธงชาติไทยที่อาคารบ้านเรือน 2. จัดพิธีศาสนสงฆ์ ทำบุญใส่บาตร อุทิศเป็นพระราชกุศล น้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล และ 3. จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
85
ความเป็นมาของวันพ่อแห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติได้จัดให้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 โดยคุณหญิงเนื้อทิพย์ เสมียนสุด นายกสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษา เป็นผู้ริเริ่มหลักการและเหตุผลในการจัดตั้ง จึงถือเอาวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นวันพ่อแห่งชาติ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยอย่างนานับประการ ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อแห่งชาติ ดอกพุทธรักษาสีเหลือง พุทธรักษาซึ่งหมายถึง พระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครอง ให้มีแต่ความสงบสุขร่มเย็น ซึ่งมีเรียกกันมากว่า 200 ปี และสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย
ดึกแล้วนะ หลับเถิดหนอ
บทบาทของพ่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรุปบทบาทหน้าที่ของพ่อและแม่ไว้ 5 ข้อ 1. กันลูกออกจากความชั่ว 2. ปลูกฝังลูกไว้ในทางที่ดี 3. ให้ลูกได้รับการศึกษาเล่าเรียน 4. ให้ลูกได้แต่งงานกับคนดี และ 5. มอบทรัพย์มรดกให้เมื่อถึงกาลอันควร ดังนั้นในวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 นี้ จึงขอเชิญชวนลูกๆทุกคน มอบดอกพุทธรักษาให้แก่พ่อ เพื่อสื่อถึงความรักและความเคารพแก่ท่าน และที่สำคัญต้องปฏิบัติตนให้เป็นคนดีเพื่อพ่อ และเป็นการถวายพระราชกุศลแห่งความดีนี้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา